เห็นไหมเนี่ยว่าอะไรคือ
เห็น โอ้โหมาตัวใหญ่กระสือครับ
เฮีย นี่ไง เล็ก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 จะบอกแมวนะ อืม แต่เป็นแมวอะถ้าเราแมวอยู่มันไม่ขึ้นหรอก
มีล้อพวกเนี้ยมดกลัว
เออ ยิงปุ๊บมันกัดแล้ว
เขาบอกอะไรหมดป่าเขาบอกเงี้ย เออเหยื่อหมดป่าเออ
โอเค
อันต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุขเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงร้อยปีเพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชมฝากติดตามช่องผมด้วย ผมสวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้นะครับเราก็มาดักหนู ซ้ำหมายเก่าครับผมวันก่อนนะครับที่เรามาดักได้ห้าแต้มนะครับ ก็มากับพันเฟสนะครับสวัสดีครับผม พอดีพันเฟสกำลังใส่กลับอยู่นะครับ ผมเอาบ่วงมาใส่ครับผมวันนี้ครับ ก็หมายที่ผมมาก็คือ เป็นหมายผีกระสือนะครับที่เขาเจอกันนะครับ ไอเราก็มาท้าทายนะครับ เขาบอกให้มาตอนช่วงดึกๆนะครับ เราก็อยากจะเจอนะครับ เห็นก็ว่าไฟสีดงสีแดง ผมอยากจะเห็นนะครับตอนนี้ก็เวลา นี่ครับ สามทุ่มนะครับแต่เขาว่าออกสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็เที่ยงเที่ยงคืนแล้วก็ตีสองนะครับ เราก็จะอยากเจอนะครับ จะดูว่ามีจริงไม่จริงนะครับหรือว่า เขาห่วงที่ไม่ให้เราดักหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ จะดักไปเรื่อยครับผมแล้วก็ จะรอลุ้นนะครับว่าถ้าเจอผีกระสือเราก็จะถ่ายดูนะครับ ไปเดี๋ยวขอตัวดักหนูกันครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ดักมาได้พักนึงครับผมกับพันเฟสนะครับ นี่ครับก็ดักใกล้ๆครับผมอันไหนเป็นทางผมก็จะใส่ บ่วงไว้นะครับตรงไหนที่มีรอย กัดมันเนี่ยเหมือนเช่นตรงนี้นะครับพันเฟสก็จะใส่กลับไว้นะครับ เพราะว่าทางมันหายากผมมีแต่รอยกัดอย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลา ห้าทุ่มแล้วครับผม ก็รอดูผีกระสืออยู่ครับ ยังไม่ไม่ไม่เจอไม่มีอะไรวี่แววเลยครับเห็นเขาลือกันนะครับผมก็เลย มาดูนะครับอยากอยากเห็นด้วยครับเรื่องของเรื่องนะครับ แต่ไม่ท้าทายไม่ลบหลู่นะครับแต่ก็อยากเจอครับผมว่ามีจริงไม่มีจริงนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เรากลัวด้วยนะครับ ผมมาหากินก็ไม่เคยเจอสักทีนะครับ เดี๋ยวขอใส่อีกหน่อยนึงครับผม ครับผม ดักยังไม่ทันเสร็จนะครับพันเฟสบอกหนูติดแล้วครับผม บ่วงนะครับไหนเพชรดิ หนูอะไร หนูพุก มาแล้วครับผมเต็มเลยครับ ติดบ่วงครับผมโอ้โห มันหมานครับผมดักยังไม่ทันเสร็จเลยครับ โอ้โหใส่ดีด้วยครับผม นี่ดูตัวครับ โอ้เอาละครับผมเอาละครับ เป็นหนูพุกนะครับผม มามาใกล้มาดูดิมาดูใกล้มาโชว์หน่อยพี่เพชรโอ้โห ครับผม ผลงานผมนะครับนี่แต้มแรกแล้วครับผม ครับเดี๋ยวขอตัวจัดการครับผม แต้มแรกครับผม นี่ครับนี่ดักไปทันเสร็จเลยครับ หมานแล้วครับผม นี่ครับผมตอนนี้ก็ผ่านเฟสสังหารแล้วครับ พอดี พันเป็ก มาขอดักด้วยผมเสียงตะโกนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตอนแรกก็แยกกันดักนะครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกครับไหนหนูโชว์ดูหน่อยโอ้ดีมาดีแล้ว นี่ครับ มันมาแล้วครับผม แต้มแรกแล้วครับ ก็ถือว่าไซส์โอเคครับผม ไซส์เท่ากับวันก่อนเลยครับนี่ครับ เป็นหนูครัวนะครับผม บางคนก็เรียกหนูพุกนะครับแต่ถ้าบ้านผมถ้าหนูใหญ่เขาจะเรียกหนูแผงนะครับที่มีคนแผงอยู่ข้างหลังนะครับ โอเคครับอ่ะเฟสเก็บเลย มาแล้วครับแต้มแรกครับ ครับเดี๋ยวขอดัก ต่อนะครับผมแล้วก็ค่อยรอ ยามพร้อมกันนะครับ ครับผมปัดเพชรบอกว่ากลับร่างครับผมมาดูกันครับ
<laughs>
<laughs> ไหนดูดิไว้ใกล้ดิ โอ้ ตัวเท่าที่โป้มือครับผม โอ้โหนึกว่าตัวใหญ่ครับ
อ่ะปล่อยไปทำพันธุ์
โอ้โห ไปปล่อยไปตัวเนี้ย
อืม เดี๋ยวมากินอีกนะ
เดี๋ยวก็มาติดอีกมั้ง
โอ้บ่วงหน้าดัก
นี่ครับอันนี้ผ่านเป็กก็มาแล้วครับผม พอดีได้ข่าวว่าได้หนูครับรีบมาเลยครับผมตอนแรกก็ไปดูผลงานเรา ผสมเหยื่ออยู่นะครับ ไปเดี๋ยวขอตัวดักต่อยครับผมยังดักไม่เสร็จนะครับ ก็ที่บอกนะครับก็มารอดูผีกระสือด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เลยมาหาดักหนูด้วยนะครับผมพันเฟซบอกติดแล้วครับผม ดักยังไม่ทันเสร็จนะครับผมเมื่อกี้เจอหนูเล็กมาก็มาได้แล้วครับผมตัวนึงครับ โอ้ ไซส์เดียวกับตัวแรกเลยครับผม เป็นหนูครัวนะครับผมนี่ครับ ไปดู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 เต็มๆเลยดิ เอาออกมาก่อน
เอามาก่อนนะ
อืม ไม่ได้เอาไฟแฟลชมานะครับใช้ไฟฉายเนี่ยครับ
ไม่ตาย
โอ้โห สองแต้มนะครับผมไซส์เดียวกันเลยครับ
โอ้หนูใหญ่นี่ว่ะ
ก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับพันเป๊กก็มาดักด้วยครับอยู่นู้นนะครับ
ใส่ใส่ไปกัน
มาใส่กระสอบไป เดี๋ยวดูแรกดิเทียบให้เขาดูกัน ให้พี่ให้น้องดูกัน ว่าเท่ากันจริงนะครับ โอ้หมานจริงครับหมายผีกระสือแล้วครับผม เอาเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหน่อยนึง
เขาว่าผีกระสือดังนะครับตอนนี้
นะครับนี่โอ้โห ก็แถวนี้ก็ตำนานนะครับ ผ่านไปก็เจอมาแล้วครับผม แล้วก็ล่วงหน้าแล้วก็เจอมาอีกคนนึงครับผมหมายผีกระสือนะครับ นี่ครับเพชรโชว์โชว์ดิ นี่ครับ น้ำ
สูตรหมดป่าครับน้ำหอมพันป่าเอ็นเจ
น้ำหอมนะครับสูตรหมดป่านะครับ ให้มีตัวเดียวครับไม่พลาดครับผัดเป็กติดใจครับผม ขอสูตรไปใช้ก็ได้ผลนะครับถ้าตรงไหนมีหนูนะครับ การที่ผมบอกครับไม่มีอะไรมากครับผม นมแมวผสมหัวเชื้อกล้วยหอมเหยื่อตกปลานะครับ ถ้าให้ดีหน่อยก็ใส่ เหล้าขาวแล้วก็ ดาวนี่ด้วยนะครับผม เพราะหนูมันบางที่ ชอบกินไม่เหมือนกันครับผมระหว่างปลาอ้อยปลามันปลาครับ
สามรอบแล้วตรงเนี้ย
มันเฟสพลาดอีกแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยเฟสดักก่อนครับผม หมิ่นใจครับผมเราโมกลับมาคือว่าหนูต่อปุ๊บต้องติดเลยครับ คือไม่ให้ประมาทนะครับ ครับผมตอนนี้ เราก็ดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ทั้งยามทั้งอะไรด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ ห้าทุ่ม ยี่สิบสามครับผม ก็รอผีกระสือด้วยครับผมก็ได้มาพันเฟกก็สองแต้มกับผมนะครับ
ดูเทียบกันนะครับ
แล้วก็ของพันเป๊กนะครับผมพันเป๊กดูดิดูตัวนี้ นี่ครับพันเป๊กกำลังเผาไฟเลยเผาเลยครับ ให้ผีกระสือได้กินนะครับผมนี่ก็พันป๊อปนะครับ ก็รอดูครับผมไม่เห็นมีแสงไฟไม่มีอะไรที่เขาล่ำเขาเลยนะครับ ก็จะรออีกหน่อยนะครับผมตีสองนะครับถ้ารอไหวผมก็จะรอนะครับ ก็ดูนะครับท้องฟ้าก็นะครับไม่มี ไม่มีผีกระสือเลยครับ เอ่อมาท้าพิสูจน์ผีกระสือด้วยครับผมไหมหนูที่ว่าเราดักกันนะครับ เดี๋ยวจะเผาหนูกันครับผมอ่ะมันเป๊ก เผาเลยเวทเผาเลย
เข้าเลยของเรา
เผาเลย โอเคครับผมทำหนูรอครับผมเผื่อผีกระสือได้กลิ่นจะได้ลอยมาครับ เผื่อจะได้ ยอดวิวหนึ่งล้านนะครับผม รอผีกระสือครับผมเจอผมจะถ่ายจะชัดเลยครับ นี่ครับเอาไฟนี่มาด้วยครับผมนี่ครับ
จะสาวไส้เล่นเลยเฟซ
โอเคครับผม เดี๋ยวนั่งรอกันครับถ้ามีมาลอยมาผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็มายามรอบที่สองนะครับ
โอ้โหนั่นเปล่า
หืม
ขนเต็มเลย
โอ้โหด้านเปล่าครับผม ข้างล่างเป็นไง ข้างล่างมีไหม
ข้างล่าง เอากลับไปไหนเนี่ย โอ้โหไม่ลั่นอีกไม่ลั่นอีก
ข้างล่างกับไห่ครับ ให้กินดู โอ้ ลอยล่าครับผมเอาเหยื่อไปกินครับแต่กลับไม่ลั่นครับ โอ้โห เหยื่อหมด ได้ผลครับได้ผลครับ กิน น้ำหอมพันป่าแล้วครับผม โอ้โหพลาดเฉยเลยครับผม เอาเฉียวเชี่ยวนะ โอ้โหลั่นสองหลังนะครับไอ้ที่เราดักตรงนี้ก็ได้ตัวไปนะครับวันก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ครับ แต่ที่เราได้ยินเสียงหนูกัดมันคือมันกัดข้างล่างนะครับพันเฟสมาแหวกดูโอ้มีหนูกัดข้างล่างนะครับ โอ้โหหอมชื่นใจครับ
ไม้เราไปไหน
ไปเราไปรุ่นหลังต่อไปครับผม โอ้ครับผมหลังนี้ พันเฟสบอกติดแล้วครับผม หนูอะไรเฟส
หนูฮุก
โอ้ ไซส์เท่ากันเลยครับผม มาอีกแล้วครับผมนี่แต้มไม่สวยครับผม
หัวเชื้อหมดป่า
แต้มที่สามนะครับผมบอกแล้วถ้ามีหนูไงก็ไม่พลาดครับผม
ไม่เห็นติดเลย
พันเฟส ไอพันเป๊กเลยครับบอก ยังไม่ได้เลยครับผมได้มาสองแต้มตัวน้อยๆครับ ที่ย้ายมาแล้วกำลังกับเรานะครับโอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ เราก็ใช้มันนะครับผม หา เหยื่อล่อตามฤดูกาลครับผมแล้วก็เพิ่มเติมที่น้ำหอมแล้วครับน้ำหอมพันป่าครับผม น้ำหอมหมดป่านะครับ นี่ครับ ดูครับ แล้วก็ฉีดนะครับ นี่ครับแต่ไม่สวยครับผม หมายป่าอ้อยนะครับ ที่ว่าเรามาดักวันก่อนครับ ที่คนไม่กล้ามาหมายผีกระสือนี่ครับ เดี๋ยวรอดูพันเฟสอีกนะครับผมติดอีกไหม
ไม่เหนื่อยว่าไงดังนี้
ไม่ลั่นไปดูต่อไปครับผม
หมดแล้ว
โอ้โห หลังนี้ลั่นปากแล้วครับผม กิน มันเกือบหมดนะครับเดี๋ยว เฟส ใส่น้ำยาแล้วแป๊บนึงครับผม โอเคครับไปไปต่อครับผม แต้มที่สามแล้วครับผม ยามเที่ยวที่สองนะครับ
เอ้าหลังนี้ลั่นเป้า
ฮะ
ลั่นเป้า
โอ้โห ลั่นเปล่าครับผม
ขนเต็มเลย
ตีไม่อยู่กับไปที่กลับครับผมกลับตีไม่อยู่นะครับ
ทำไมติดกับนี่อยู่แล้ว
กลับมันนิ่มจัดเลย ดูทรงแล้วแพ้ครึ่งแพ้ครึ่งวงกลม
แพ้กับวงเดือนนะครับ ตีถ้าไม่ตีหัวไม่ตีจมูกไม่อยู่นะครับกับรุ่นนี้ครับ
อันนี้น่าจะเหยียบ
นอกจากตีหัวจมูกครับถ้าคอหรือว่า หลังหรือหางมีโอกาสออกได้นะครับ
ขาด้วย
นี่ครับ
สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปดูข้างหน้าต่อครับ โอ้โห บ่วงเราก็ลั่นเปล่าอีกครับผมนี่นี่เพชรดักเลย ลั่นเปล่า
โอ้มาอีกแล้ว
ฮะ
มาอีกแล้ว
โอ้โหเอาแล้วครับผม แต้มที่เท่าไรเอ่ย เนี่ยไปไปดิอุ้ยหนูไซส์เดียวกันหมดเลยเนาะ
สี่ ใจเดียวเลย
แต้มที่สี่แล้วครับผม นี่ครับ
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปตั้งเลย
โอ้โห มันมานครับ อะไรนะตีแล้วไง พันเป๊กบอกข้างหน้าตีแล้วครับผมมันเป็ก พอดีเดินมาส่วนกันครับครบรอบกันพอดีครับ ผมดักมาฝั่งซ้ายนะครับ พันเป๊กดักมาฝั่งขวานะครับ วนมาเจอกันนะครับ ครับได้ผลครับผมน้ำหอมแล้วครับผม กิน หัวเชื้อก้อยหอม แล้วก็นมแมวนะครับผสมเหล้าขาว แล้วก็ดาวนี่ครับผม นี่ครับนี่ครับสีจะเป็นแบบนี้ครับผมจะออก จะออกเอเหลืองๆหน่อยๆครับผม ไปดูหน้าต่อครับเฟซบอกติดนะครับผมไอ้ผัดเป็กนะครับ พอดี รอผีกระสือไปรอมาง่วงนอนครับผมเบอร์เบอร์หน่อยครับวันนี้ครับ มีไหม เดี๋ยวหลังหน้าได้แล้วตัวนึงครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูครับ โอ้บ่วงเราเดินเตะเหมือนกันครับผมนี่
เออบ่วง
นี่รอยขี้ใส่ด้วยครับผม นี่ขี้ใส่บ่วงเลยครับ
นี่ก็รอยเตะเนี่ย
โอ้โหเมลันครับผมนี่ครับ ขี้ใส่ด้วยครับผมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับนู่นครับ
อ่ะเยี่ยมหมดดิ
เห็นขี้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่บ่วงกันครับผม ครับรุ่นหลังต่อไปครับผม โอ้ เฟสไอ้เฟสหลังนี้ติด เด็ดเด็ด
เอ้าลืมน้ำหอมนี่
โอ้โหอันนี้ตัวเล็กกว่าเขาเลยวะ แต้มที่เลยวะห้าเนาะ
โอ้บ่วงมีรอยชนกันแล้วเนี่ย
ไหน
ชนกันนี่เลย
โอ้โห บ่วงผ้าครับผมมันไม่ใช่เป็นทางบังคับนะครับมันเป็นทางแบบกว้างครับเราดักกัน สุ่มๆนะครับมาแล้วครับผมแต้มที่ห้าแล้วครับ เมื่อกี้ก็เราเผาไปสองตัวนะครับเผาล้นขนไว้นะครับ เผื่อผีกระสือได้กินนะครับ <laughs> แต่ผีกระสือก็ยังไม่มานะครับตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่ละดูว่า
ดูไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเพิ่งลืมน้ำหอมแล้วไหนไปเนี่ย
โอ้โหเที่ยงคืนเจ็ดนาทีแล้วครับผมตอนนี้ครับ
เขากลับก่อนนะนะ ไปดูน้ำหอมก่อน
เดี๋ยวปั่นเฟสลืมหัวเชื้อน้ำหอมแล้วครับ ห้าแต้มครับผมตอนนี้ครับผมเที่ยวสองนะครับ ก็คงจะรอแค่นี้นะครับเที่ยงคืนกว่าครับเพราะว่าผีกระสือก็ไม่เจอไม่เลยครับแต่เดินมานะครับ ก็บอกสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็ เที่ยงคืนตีสองนะครับแต่ตีสองเราคงไม่รอแล้วผม เพราะว่าเราก็ต้องพักผ่อนเหมือนกันครับ ผ่านเฟซบอก
เอาจนได้ดังนี้
บอกลั่นอีกแล้วครับผมเสียงได้ยินนะครับ ไหนดิ ใหญ่ไหม มาแล้วครับแต้มที่หกแล้วครับโอ้รอบนี้ได้ครับผมที่ว่าลั่นสองหลังคู่นะครับ ขบวนข้างล่างนะครับ รอบนี้เอาจนได้ครับผม โอ้โหไซส์เดียวกันเลย แต้มที่หกแล้วครับผม อันนี้เราก็ยาม ขากลับมาครับผมรอบที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปดี ส่องข้องให้ดูครับผม โอ้โห หมันๆครับ หกแต้มแล้วครับผมยามรอบสองครับผม เดี๋ยวไปโชว์หัวเชื้ออีกทีนี้ หัวเชื้อพันป่าเราครับ หมดป่านะครับผมนี่ครับ
เหยื่อหมดป่ารุ่นเหยื่อหมดป่า
โอเคครับผมได้ผลครับผม ก็ ใครที่ว่าเห็นทางหนูแล้วมีหนูนะครับถ้า อยากได้ตัวก็ทดลองดูครับผม ก็ไม่ได้หวงสูตรกันนะครับผม ไม่ได้ทำขายไม่ได้ครับไม่ต้องคอมเมนต์มาถามผมนะว่าขายยังไงครับ หาซื้อง่ายครับผมทำเองครับผม ไปเดี๋ยวผมกลับไปทดลอง เอ้ยเดี๋ยวผมกลับไปสรุป ยอดให้ดูผม เพราะว่าเราก็จะกลับบ้านกันละ ไม่รู้พันเป็กหมานหรือเปล่านะครับอยู่ทางนู้นนะครับผม มีแต่ยามกลับให้เรานะครับกลับแกไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับ
มันติดอยู่นะ
ครับผมตอนนี้ก็ กลับมาถึงรถแล้วครับผม นี่ครับ สรุปยอดให้ดูครับผม ที่ว่าเรา พยายาม รอบสองนะครับก็คือรอบแรกเราดักนะครับแล้วอันนี้รอบสองเรามายามครับ สามแต้มแล้วครับผม นี่ก็แต้มที่สี่นะครับ แล้วก็อีกสองแต้มก็ที่ว่าเราเผาไว้นะครับผมนี่ครับตรงเบาะมอเตอร์ไซค์นี่ครับผม
ดอกกระสือ
นี่ครับ เอาไว้รอกระสือกระสือก็ไม่มากินนะครับ
สองแต้มรีบกลับบ้าน
ก็หกแต้มผมทั้งหมดนะครับนี่ครับ นี่ครับ
สุดยอดเลยครับ
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมก็พอได้กินนะครับวันนี้ครับ ไหนของพัน เป๊กอยู่ไหนมาดูดิ
น่ารถนะครับ
นี่ครับของพันเป็กนะฮะของพันเป็กนะครับไปดักใหม่แรกมาแล้วก็ย้ายมาดักกับเราก็ไม่ติดนะครับ เก็บกลับกลับแล้วครับ นี่ครับดูหนูพันเป็กนะครับที่ล้นคนแล้วครับ <laughs> ลูกหนูนะครับผมนี่ครับประมาณสองนิ้วได้ครับผม โอ้โห นี่ครับ ผลงานของพันเป็กนะครับ
ลาก่อนครับ
แล้วก็ครูซีครับผมพันป๊อปนะครับ นะครับ เออพอดีจะถามอยู่ครับที่ว่า มันจริงไหมที่ว่าเห็นกระสือนะครับ
ก็ไม่ไม่เห็นหรอกครับว่าเป็นกระสือ
ยังไงยังไงเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิพอดีเจอตัวพอดีครับผมอันนี้ข่าวมาคนที่ว่าเจอรอบที่สองรอบที่สามนะครับ เป็นไงเป็นไฟสีอะไร
ไฟสีแดงครับ
สีแดง โอเคครับ ส้มระแวงแดงหลอนครับ <laughs> เนี่ยผมก็รอครับผมตอนนี้ก็ กี่ทุ่มตีแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูเวลาแป๊บนึงครับผม
เที่ยงคืนยี่สิบสี่
นี่ครับ ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนยี่สิบสี่นาทีครับผมแต่คงรอตีสองผมก็ไม่ไหวครับผม เพราะว่าเราก็ต้อง มีภารกิจตอนเช้าครับ มาเฟกกระเพราหนูอีกแล้วครับผม ครับผมก่อนกลับพอดีได้ยินเสียงกลับลั่นนะครับระหว่างพันเฟสกำลังเผาหนูอยู่ครับ ก็ได้มาอีกแต้มนึงผมแต้มที่เจ็ดครับผม แต่กว่าจะกลับนะครับ พอดี นี่ครับ ได้มาอีกแต้มนะครับผม ก็ยังดูไม่หมดครับผมเดี๋ยวถ้าติดยังไงผมจะถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมตามที่เจ็ดแล้วครับ ครับผมยามกลับเมื่อกี้นี่
ทุบไม่ทัน
ติดลมฮะ
หนู
หนูไง
ทุบไม่ทันหายเฮ้ย นี่เป็นไงมั่ง เมื่อกี้นะวิ่งมาอยู่ข้างบนเลย
โอ้โห ผมเฟซเจอหนูครับผมเมื่อกี้ตีไม่ทันครับผมอยู่นี่เลยครับ
ถ้ามีหนักกระติกนะเมื่อกี้นะ
เนี่ยไซส์เนี่ยที่ผมได้มาเมื่อกี้เนี่ยครับผมตัวที่เจ็ดเรานะครับ
ใช่ใช่เดียวเลย กลับหนูลั่น
เสียงกลับลั่นครับผมพันเฟซบอกนะครับ
โอ้หลังนี้หลังนี้
ฮะ
หลังนี้มาแล้ว
ลั่นอีกแล้วไง
เป็นไงกลับมา
ผมจะกลับบ้านไม่กลับสักทีครับผมกลับลั่นอยู่นี่โอ้มาผมแต้มที่แปดแล้วครับ กับฟ้าผ่าครับผม <laughs> ได้จริงครับผม โอ้ เริ่มเริ่มเหมือนไซส์ดึกๆไซส์ตัวเล็กจะออกกันเนาะ
ใช่
นี่ครับ เท่ากันเลย แต้มที่แปดแล้วครับผม ไปรอบนี้ก็คือกลับจริงๆครับผมแปดแต้มครับผม กำลังเผาหนูกันอยู่ครับผมกลับลั่นมาดูครับ ได้ตัวนึงแล้วก็ลั่นเปล่าอีกสองสามหลังเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายดูนะครับ พอดีรีบมาดูที่ว่ากลับลั่นมาเฟซบอกนะครับ นะครับไอ้แล้วก็เผาหนูอยู่ข้างหน้านี่ครับ ก็สรุปยอดวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายดูครับผมแปดแต้มครับผมวันนี้ครับ ครับผมสรุปยอดให้ฟังนะครับผมอีกรอบนึงครับผมก็คือได้เพิ่มมาอีกสองแต้มนะครับ หลังจากที่พันเฟสเผาไปนะครับ นี่ครับ ก็เผาไปหกตัวนะครับแล้วก็ได้มาใหม่อีกสองตัวมา
หนึ่งแต้ม สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับผมแปดแต้มครับผมก็ถือว่ามันหมายครับผมเพราะว่าไม่ใช่แล้วครับผม ตอนที่พันเพชรเผาหนูอยู่ตรงนี้นะครับ กลับมันลั่นผมก็เลยไปดูนะครับ ก็ได้มาแต้มที่เจ็ดแล้วก็พันเพชรได้ยินอีกอีกทีนึงก็ ผมเดินกลับมาก็ได้แต้มที่แปดนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม แปดแต้มครับผม ด้วยเหยื่อ ของเรานะครับผมน้ำหอม กิน กินอะไรพันเพชร น้ำหอมเรากินอะไร
กล้วยหอมผสมนมแมว เหยื่อหมดป่า
เหยื่อหมดป่านะครับผม โอเคครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมตอนเช้าก็อย่าลืมนะครับผมที่ผมบอกมาลุ้นเป็นเพื่อนกันครับผม ว่าผลงานเราจะเป็นแบบไหนครับผม จะหมานเหมือนคืนนี้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผมสำหรับคืนนี้ก็ขอลาตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ ก็ลาไปพร้อมพันเฟสนะครับผม
สวัสดีครับผม